นะครับช่างติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งชั้น สี่ ชั้น สาม ชั้น สอง นี่คือติดตั้งฟิล์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สีสันอาคารดูสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับ และด้านหลังอาคารนะครับ ด้านหลังอาคารช่างติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไล่มาตั้งแต่ชั้น สี่ ชั้น สาม ชั้น สอง นะครับ ส่วนตรงนั้นคือไม่ได้ติดฟิล์มนะครับผม ส่วนตรงนั้นเป็นฝ้ากั้นไว้นะครับ ไม่สามารถติดฟิล์มได้นะครับผมเบอร์ฟิล์มที่ธนาคารออมสินนะครับ ที่ได้เลือกติดตั้งนะครับ เป็น อาร์ บี ดี หกสิบ นะครับผมแสงส่องผ่าน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีค่าสะท้อนแสงก็คือค่า reflection ยี่สิบสอง นะครับผม แล้วก็ลดความร้อนอยู่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
เอาคืนบ่
ในส่วนของมือดึงนะครับ มือดึงเนี่ยนะครับ มันจะมีมือดึงด้านในกระจกนะครับ ช่างจะทำการถอดมือดึงนะครับ เพื่อที่เราจะต้องไม่ต้องไม่ต้องได้ตัดฟิล์มเว้าแบบนี้นะครับ มันจะไม่สวย มันจะเป็นเส้นนะครับผม ช่างก็ทำการแกะมือดึงแล้วก็ติดตั้งฟิล์มนะครับ แล้วค่อยใส่มือดึงกลับเข้าไปนะครับ อันนี้มุมมองในร่มนะครับผมในส่วนของกระจกบานใหญ่นะครับผมพอมุมมองในร่มนะครับ กระจกก็จะไม่ได้ออกเขียวสักเท่าไหร่นะครับ จะติดสีชาเล็กน้อยนะครับผมในส่วนกระจกบานเซตใหญ่อย่างนี้นะครับ เราจะวัดกระจก ให้หน้าฟิล์มลงโดยที่เราไม่ต้องต่อฟิล์มนะครับ ยกเว้นไซส์กระจกที่มันไซส์ใหญ่มากเกินหน้ากว้างเกินหกสิบนิ้วอย่างนี้นะครับ มันจะต้องต่อกลางนะครับผม